สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันกับน้องมดนะคะ ในช่องมด Channel ช่างเตานำโชคละกะมดมัด Channel นะคะ เจอกันคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นคลิปขาหลวงพี่จากวงในเลขกองฉลากค่ะ เพิ่นกระโทรมาบอกนะคะงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะถือมาทั้งเบิด ยี่สิบสอง งวดนะคะ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นนะถูกตลอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดนี้นะคะหลวงพี่เพิ่นก็เลยมาแบ่งปันนะคะ ทางช่องมด Channel มดมัด Channel และกะสังเตานะคะน้องมดกะกราบขอบพระคุณนะคะ แนวทางดีๆจากอ่าหลวงพี่หลายๆนะคะ ที่แบ่งปันให้อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะของน้องมดนะคะเนาะค่ะ ท่านผู้ชมกะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็นเลขลับจากกองฉลากเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าตัวเลขนะมันล็อกได้เด้นะคะท่านผู้ชมเนาะคือถือมา ยี่สิบสอง งวดแล้วท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะทางงวดนี้ท่านผู้ชมบ่ทันละซื้อก็บ่เป็นหยังนะคะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งไว้ซะก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดหน้าถ้าถูกแล้วเดี๋ยวมดจะตามให้อีกนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่ามดจะเก็บเบอร์หลวงพี่ไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะกะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแล้วก็หนึ่งการติดตามนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมดนะคะ ส่วนผู้ใดนะคะที่สนใจครีมเนาะค่ะน้องมดฝากอุดหนุนครีมน้ำเนาะครีมชุด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะท่านผู้ชมแนะนำว่าให้ใส่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าน้องมดสิวขึ้นท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่ามดกินยารักษาโรคนะคะท่านผู้ชมฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะ นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าแบบแค่หนาเฮาบ่แย่ก็โอเคแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้ชุดสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะท่านผู้ชมนะคะ คือก่อนหน้านั้นน่ะที่ว่ามดสบายดีอะท่านผู้ชมมดแทบจะบ่มีสิวขึ้นเพราะว่ามดใส่ต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะแต่ว่าตอนเนี้ยมดกินยาเพื่อที่จะปรับฮอร์โมนนะคะท่านผู้ชมเนาะหมอเพิ่นก็อธิบายอีหยังละหลายอย่างนะคะ ว่าต่อมอ่าฮอร์โมนของสมองทำงานผิดปกตินะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ได้เฮ็ดให้สภาวะทางจิตใจบ่คือเก่านะคะท่านผู้ชมนะก็บ่เป็น <laughs> มันก็บอกเจ้าของว่าบ่เป็นหยังแบบ พยายามแบบเฮ็ดใจแบบให้นิ่งๆนะคะท่านผู้ชมน้องมดก็ใส่แบบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพราะว่าปู่วัดป่าบอกว่านั่งสมาธิหลายๆมดจะได้มีสตินะคะมดก็พยายามเฮ็ดตามปู่เพิ่นว่านะคะท่านผู้ชมเนาะจะได้มีสติหลายๆนะคะท่านผู้ชมเนาะสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีตามๆกันนะคะมดเสือจังซั่นนะคะท่านผู้ชม เอาค่ะ เดี๋ยวเฮามาฟังตัวเลขนะคะ แนวทางของหลวงพี่วงในเดี๋ยวน้องมดจะพาท่านผู้ชมโทรหา หลวงพี่กันนะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้หลวงพี่โทรมามันได้บอกว่าเดี๋ยวน้องมดจะโทรกลับนะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดสนใจแคลเซียมกับฝากอุดหนุนได้เนาะค่ะเนาะปวดข้อปวดกระดูกนะคะ กระดูกทับเส้นนะคะท่านผู้ชมนะคะโรคเกาต์นะคะ ปวด แขนปวดข้อปวดต่างๆนะคะท่านผู้ชมหรือว่าผู้ใดบ่ปวดนะคะ ปวดแขวก็กินได้เด้เพราะว่าแคลเซียมเป็นตัวบำรุงกระดูก อ่า กระดูกและฟันอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวหมดพาท่านผู้ชมนะคะ โทรหาหลวงพี่นำกันเลยค่ะ โอ้ค่ะ
จ้า
ค่ะน้องมดนะคะอ่ากราบนมัสการค่ะ เป็นปู่เป็นปู่เนาะค่ะ
ไม่ไม่อายุเยอะขนาดนั้นอายุแค่ยี่สิบเจ็ดปีเอง
อ๋อค่ะ เป็นหลวงพี่เนาะ
จ้า
ค่ะ เห็นบอกว่ามีเลขมาให้ใช่ไหมคะ เป็นวงในหรืออะไรยังไงคะ
ใช่ใช่ มันไม่ไม่ไม่บอกที่มานะว่าได้มาแบบไหนแต่ว่าเข้าทุกงวดนะ
ค่ะ
เข้าเข้ามายี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดงวดแล้ว
โอ้โห เข้ามายี่สิบเอ็ดงวดแล้วนะคะ
ใช่ แต่ว่าส่วนมากนะ มันส่วนมากนะจะเป็นตัวกลับนะตัวที่เขาให้มาจะไม่ค่อยออกออกถ้าจะออกออกเป็นตัวกลับเนาะ
อ๋อ จะออกเป็นตัวกลับใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ แล้วตัวเลขคือหลาย คือเยอะไหมคะ หรือว่ายังไง
เออ งวดละสามคู่เอง
งวดละสามคู่ใช่ไหมคะ ปกตินี่คือออกบนหรือว่าออกล่างหรือยังไงคะ
แต่ส่วนมากอาจจะเป็นเลขล่างซะมากกว่าเนาะ
ส่วนมากจะเป็นเลขล่างนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะออกตัวกลับเนาะ
ใช่ใช่มัน <laughs> ได้มาจากในกองอะไรมันก็ถูกทุกงวดแหละแต่ไม่บอกหรอกได้มาแบบไหนเนาะแต่แต่จะบอกเป็นตัวเลขแทน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เอ่อ อันนี้มันเป็นเลขวินนะอันสามตัวนี่แต่ว่าเขาเขาประกบคู่มาให้แล้วนะ
ค่ะ
เออเลขวินหนึ่งสามหกเนาะ
หนึ่งสามหกค่ะ
แล้วก็หนึ่งสาม
จับคู่คือหนึ่งสามใช่ไหมคะ
จ้า
หนึ่งสามค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ
ใช่งวดงวดที่ผ่านมาก็เข้านะ
เข้าตัวไหนคะงวดที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูก่อน เอ่องวดที่ผ่านมาเขาให้มาหนึ่งหกสี่เนาะเป็นเลขวินแล้วก็เขาก็จับคู่หนึ่งหกสี่หกสี่หนึ่งออกหนึ่งสี่ล่าง
ค่ะ อ๋อค่ะ
งวดงวดก่อนหน้าเขาให้มาสองศูนย์ห้าแล้วก็จับคู่สองศูนย์สองห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
แต่มันไปออกข้างบนไงศูนย์ห้า
ค่ะ
แต่ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นเลขล่างซะมากกว่าแต่ส่วนมากมันจะออกเป็นตัวกลับ
ส่วนมากจะออกเป็นตัวกลับนะคะ
ใช่โทรไปหาเจ๊แดงเจ๊แดงเขาก็ก็ไม่รับสายเนาะแล้วก็โทรไปหาไอ้ ไม่รับสายสักทีแต่ว่าส่งไปในกลุ่มไลน์ของไอ้อะไร
ของใครคะ
ทุกงวดส่งไปในกลุ่มของเจ๊แดงทุกงวดเลยตัวนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
ในกลุ่มไอ้เพจของไอ้กลุ่มของเจ๊แดงอ่ะไลน์ของเจ๊แดงอ่ะนะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือแบ่งปันอ่าสมาชิกเอฟ
ใช่ไม่ไม่รู้ว่าสมาชิกถูกหรือเปล่าส่งไปสองงวดแล้วเข้ามาทั้งสองงวดเลย
ซี ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
แต่มี มีงวดศูนย์ห้าออกตรงๆแต่มันไปออกบนไง
ค่ะศูนย์ห้าออกตรงแต่ว่าไปออกข้างบนก็คือแบบตัวเลขก็มีสิทธิ์ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ต้องไปกลับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แค่สามคู่เองแต่ว่าแต่ว่างวดนี้น่ะก็คืออย่างที่บอกแหละมีหนึ่งหกแล้วก็ สามหกแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งนะ
หนึ่งสาม
ใช่ใช่แล้วก็เขาเขาบอกว่าเขาโทรไปในคนที่ในกองสลากนะที่ที่จะเป็นประธานในการจับรางวัลอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกเขาบอกว่าตัวเน้นเขาให้มาสามหกนะเป็นตัวเน้น
ตัวเน้นคือสามหกนะคะ
วันนี้ ใช่ก็ลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงดูสักนิดนึงเนาะ
ค่ะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะ ถ้างวดนี้เข้างวดหน้าน้องมดขออนุญาตตามต่อนะคะ
แต่อยากโทรไปหาเจ๊แดงมากเลยแต่ทำไมไม่รับสายสักที
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะส่งเบอร์ให้เจ๊แดงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยเอ่ออะไรนะยาอะไรนะที่บำรุงกระดูกที่
อ๋อ แคลเซียมนะคะ อ่าจะเป็นตัวช่วยบำรุงกระดูกค่ะ
ใช่ใช่ไอ
ปวด
ไอ
อ่า ข้อกระดูก
ใช่ใช่แล้วก็ไอไอราคาเท่าไหร่นะกระปุกหนึ่งอ่ะ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ กระปุกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถูกหวยเยอะเดี๋ยวจะซื้อมาถวายให้แม่จำศีล <laughs> ชอบ
อ๋อให้แม่ออกแม่ขาว
ชอบ ใช่ใช่ชอบซื้อหวยเหมือนกันแล้วก็ชอบทำบุญเหมือนกันแล้วก็จะคุยให้ฟังนะอีกนิดนึงก่อนงวดไอ้ปีไก่เนาะก่อนเข้าพรรษานะถูกรางวัลที่ห้ามาแล้วนะจ๊ะสามสามใบ
อ๋อ ค่ะ ก็คือก่อนเข้าพรรษาก็คือของปีที่ผ่านมานะคะ
เออแล้วก็
แล้ว
ใช่ถูกรางวัลที่ห้าสามใบแล้วก็แล้วก็เลขเลขหน้าสามตัวหนึ่งใบ
ค่ะแล้ว
แล้วเป็นเป็นคนเป็นคนที่ถูกหวยประจำนะสามตัวหน้าสามไอ้สองตัวท้ายอย่างเงี้ยนะ
อ๋อค่ะ แล้ว
นี่
แล้วหวยตัวนี้อะค่ะ ที่ว่าหลวงพี่ให้มดมานี่คือแบบหลวงพี่ถูกทุกงวดไหมคะ
ก็ก็ก็ถูกนะแต่ส่วนมากอะออกเป็นตัวกลับลองดูเผื่อไม่ต้องไปซื้อเยอะหรอกลองดูก่อนงวดแรกให้ไปอะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเข้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาค่อยติดตามอีกเนาะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
อืมนั่นแหละ
ถ้าเข้ายังไงก็คือแบบงวดหน้าค่อยตามต่อก็ได้นะคะ คือแบบงวดนี้ให้มาดูเป็นงวดแรกก่อนใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ให้เป็นแนวทางไปก่อนแล้วก็เลขกองสลากอะเขาสามารถเอ่อทำการล็อกได้
ค่ะ
เออก็ก็นี่แหละเข้าเข้ามายี่สิบสองงวดแล้วงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบสอง
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบสองค่ะ
แต่ส่วนมาก แต่ส่วนมากอะมันจะออกเป็นตัวกลับ
ค่ะ แต่ส่วนมากจะออกตัวกลับก็คือแบบเลขสามคู่ก็ไปกลับแล้วก็บนล่างนะคะ
ใช่แล้วก็ส่วนมากอะจะจะออกเป็นเลขล่างซะมากกว่า
ค่ะ
เนาะโอเค
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะ
จ้าถ้าได้ถ้าถูกยังไงก็ยินดีด้วย
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับแนวทางกับขอบพระคุณค่ะ
แล้ว แล้วแล้วแล้วคุณมดอายุกี่ปีแล้วเนี่ย
อ่ายี่สิบสี่จะยี่สิบห้าค่ะ
อ๋ออันนี้หลวงพี่ยี่สิบเจ็ดวันที่สิบหกสิงหาก็เป็นวันเกิดด้วย
อ๋อ ค่ะ ขอให้หลวงพี่เฮงๆรวยๆ แล้วก็ขอให้หลวงพี่มีความสุขนะคะ
สาธุ
แล้วก็สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ
ใช่ สาธุเจริญพรแล้วก็เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนี่โทรมาจากบุรีรัมย์นะจ๊ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับแนวทาง
บอกบอกบอกเจ๊แดงด้วยนะบอกเจ๊แดงแล้วก็บอกของพี่เดียนสกาวด้วยแล้วก็บอกพี่พหัสด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะส่งเบอร์ไปให้เจ๊แดงนะคะ
อืมแต่แต่ลงไปในไลน์ไลน์ของเจ๊แดงแล้วเจ๊แดงก็อ่านอยู่มั้งเนาะ
ค่ะ น่าจะได้อ่านอยู่ค่ะ เพราะว่าเจ๊อ่านทุกทุกอย่าง
เจ๊เจ๊แดง เจ๊แดงสนเจ๊แดงสนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละเห็นก็ก็ก็อ่านอยู่นะ
ค่ะ ก็อ่านอยู่ค่ะ เดี๋ยว จะแจ้งเจ๊ให้อีกรอบนึงนะคะ
อืมโอเคขอบคุณมากเจริญพร
สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะงวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมซิวคืนนี้ก็ นะคะท่านผู้ชมเนาะจะเป็นประจำเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามดกินยา อ่าไทรอยด์นะคะ แล้วก็กินยาซึมเศร้านะคะท่านผู้ชม แล้วแบบเวลานั้นสิวจะขึ้นบ่อยมากนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแบบ ซึมเศร้าอะต้องเปลี่ยนยาเรื่อยๆอะต้องเปลี่ยนยาหายาที่ถูกนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมนต์แหน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นหลวงพี่นะคะมือเขียนว่าหลวงพี่วงในนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมกะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะน้องมนต์ก็กราบขอบพระคุณหลวงพี่นะคะ ที่อ่าแบ่งปันแนวทางมานะคะท่านผู้ชมเว้าเบิดเลยบ่มีบังนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เอาท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ตัวเลขอะวินนะคะ เพิ่นให้วินมาหนึ่งสามหกค่ะ ให้ท่านผู้ชมแคปที่หน้าจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ค่ะมันก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งหกแล้วก็สามหกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเม็ดเดียวเน้นๆนี่ก็คือสามหกนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าลืมกลับนะคะน้องมดเขียนตัวกลับให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าหลวงพี่เพิ่นบอกว่า อ่าตัวเลขอะส่วนมากนะจะออกตัวกลับนะคะท่านผู้ชมนะคะมดก็เลยเขียนตัวกลับให้พร้อมไปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะจะได้บ่ต้องพลาดกันนะคะท่านผู้ชมหวังว่าวันนี้ เอฟ ซี จะมีโชคมีลาภไปนำกันนะคะเนาะ ค่ะ วินหนึ่งสามหกนะคะเลขวินนะคะท่านผู้ชมเกามาจับประกบคู่กันค่ะ ก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งหก สามหกค่ะ ถ้าเกิดว่ากลับนำก็จะได้สามหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็หกสามนะคะ แต่ว่าเม็ดเดียวฟันที่สามหกหกสามนะคะท่านผู้ชมก็กลับไว้นำนะคะท่านผู้ชมงวดนี้บ่ละตามบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมเบิ่งกันซะก่อนก็ได้นะคะงวดหน้าเขาละค่อยตามก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ที่น้องมดเอามานำเสนอนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ส่วนผู้ใดที่สนใจครีมนะคะฝากอุดหนุนครีมนำเนาะค่ะเนาะหรือว่าแคลเซียมนะคะท่านผู้ชมนะคะ แคลเซียมบำรุงกระดูกบำรุงข้อนะคะท่านผู้ชมเนาะปวดข้อปวดกระดูกปวดหลังนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปวดตามไขข้อต่างๆนะคะ กระดูกทับเส้นโรคเกาต์นะคะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งจองได้นะคะท่านผู้ชมนะคะอ่าลางคนก็ถามว่าน้องมดมียาของอหย่างมดกับบ่ฮู้จักนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่ากับมดนะคะกับทีมงานเฮามีแค่แคลเซียมบำรุงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว คลิปนี้น้องมดขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ